บองแท้อันเนี้ย อันนั้นน่ะบองปลอม
บอง บอง ฮะ
มันคนละบอง
อ้าวเหรอ
อ่ะ
คือว่าพูดอะบอง
ใจรัก จริง จะทำทุกอย่างให้พ่อแม่น้องรำที่เป็น ลูกเคยยอมมนเลยต้องการอะไร ได้ทั้งเค แค่เพียงมีเธอ อยู่ข้างกายอยากจะไม่ แก เด็กตายคนนี้จะไม่โลเลใจรัก จริง จะทำทุกอย่างให้
บอง
อ่ะ
บองบอง
อ่ะ
คือว่าพูดอะบอง บอง บอง บอง
มันคนละบอง
ฮะ
มันคนละบอง
อ้าวเหรอ ไอ้มันไม่ใช่บองนะ
บองแท้อันเนี้ย อันนั้นน่ะบองปลอม
บอง บอง คือว่าพูดอะบองคือว่าพูดอะบอง บอง บอง
มันคนละบอง
ฮะ
มันคนละบอง
อ้าวเหรอ ไอ้มันไม่ใช่บองนะ
บองแท้อันเนี้ย อันนั้นน่ะบองปลอม